แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Attack on Titan นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะอุ้ย
เหมือนเดิม
ตบแม่งเลยนะตบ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 นะครับ
ตอบไม่ได้หรอก
โอเคมาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามี quest นะฮะเราจะมาแข่งกันล่าไททันนะครับเอาปะ
โอเค
นะครับเดี๋ยววันนี้จะแข่งกันล่าไททันนะครับซึ่งผมก็หาย bug เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูของ item เรานะครับก็มีอาหารมานะครับแล้วก็มีดเดี๋ยวผมต้อง รู้สึกแก๊สเราจะเริ่มหมดแล้วนะครับมีน้องบอกว่าพี่ทายเขาที่แล้วเนี่ย แก๊สของพี่หมดหรือเปล่าพี่เลยฮุกไม่ได้นะครับก็แก๊สนี่ครับเท่าที่เหลือนะฮะ
ไม่หมดนะเหลือเยอะด้วย
เหลือลดไปประมาณ 25% นะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเรามาแข่งกันล่าไททันนะครับล่าเอาเนื้อดีกว่าเอาเป็นเนื้อ drop นะอุ้ย
โอเคนับตามจำนวนเนื้อ
เฮ้ยสองตัว เดี๋ยวแป๊บนึงผมเดี๋ยวก่อนฟิวร้องคนดิฟิวไม่ร้องว่าต้องมา
นั่นไง ไอโยนทิ้งเอาไว้
เดี๋ยวเข้าไป มันทิ้งทำไมล่ะมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแข่งกันล่าไททันนะครับโอเคเริ่มได้ครับ เรียบร้อยเดี๋ยว ผมหนึ่งตัวป่ะจะได้อะไร
ไม่ได้ไม่
ไม่
drop ไม่นับ
drop อ่ะไม่ drop อ่ะบอกเลยว่าคราวนี้ต้องมาแน่นอนนะครับผม
โอ้
อุ้ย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 ใช่เลย
15 เมตรโอ้สองตัว อือหือ
โอ้ยมันวิ่งขนาดนี้ครับผมโอ้ยท่านวิ่งถึงห้ามีสองตัวนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนั้นดีกว่าโอ้ยฟิว ไม่ได้เนื้อเลยอ่ะไคโดโอ้โหเป็นฝูงเลยครับ
อ้าวไม่ค่อย drop เลย
มาว่ะนี่คือท่าน4 เมตรนะครับได้3 เมตรหรือ4 เมตรนี่แหละครับไอ้นี่ไม่ผลิตหรือว่า4 เมตรนะ งงอะแต่ช่างมัน เฮ้ยกูไม่ได้แล้วโอเคปลา
ไม่ drop เลยเอ้าโอ้โหโอ้โหเฉียดเฉียดหน้า
มีด ฟิวโอ้โห บักอีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ดิ
วิ่งเลย
ปลาเลยปลาเด็กปลา
วิ่งแล้วคลิกขวาค้าง
มีดบอกเลยว่าปลามีดนะครับเคยบอกเอ้ยฮุกไม่ได้พี่นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิกขวาค้างก็ได้นะเพราะตัวมันเล็กไงตัวมันเล็กก็
เอ้าทำไมไม่ drop เลย
สู้เชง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 โอ้ยคอต้องจิ้มที่คอนะครับจิ้มที่หัวเลยไม่ตอบอ่ะเป็นไรวะเฮ้ยอุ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 ้ยเย็นเย็น เฮ้ยใช่นะจะเอาจริงเหรอโอเคผมขอเลือก ฮุกหายอ่ะเมื่อกี้ฮุกบักได้ยังไงเอ้ยจิตใจทำด้วยอะไรฮุกโอเคฟิวมาฆ่าหน่อยฟิวมาฆ่าเราหน่อย
เอ๊ะเนื้อไม่บักเอ้ยเนื้อไม่ drop
ฟิวมาฆ่าหน่อยดิฟิวมาฆ่าหน่อยมาฆ่าหน่อยเราเพื่อมันหายปะโอเคผมลองถอดแล้วก็เอาใหม่เลยแล้วจะหายมากเฮ้ยผิดตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคผมได้สองชิ้นนะครับ
โอ้โห
ฟิวเราฆ่าหน่อยเร็วเดี๋ยวแข่งไม่ทันแข่งไม่ทันแต่อะไรกัน ฮุกเลยไอ้นี่ดิฮุกมาเจี๊ยะเลย เออไม่ตายว่ะที่จริงน่าจะตายนะเว้ยฮุกมาเจี๊ยะคอเนี่ยเอาดิตรงคอเลย
เดี๋ยวใบมีดหมด
ไม่วิ่งหมดหรอเอาฟันก็ได้นะเอามือตีเลยเนี่ยจะตายแล้วเอาแบ่งให้เอาแบ่งดีวะฆ่าเลยฆ่าเลยเร็วเร็ว
อ่ะโยนมีดให้หน่อย
เอาไปเดี๋ยวนี้เอาไป ตรงคอเลยนะครับก็เอามีดตีทำลายไงเออเอาฮุกมาดีกว่าฮุกแรงมากฮุกแรงมากเอาดิเอาดิ combo เอาเลยเอาเลย ขวาค้างนะ ไม่สวยเลยครับ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ยัง bug อยู่นะครับไม่รู้จะ bug อะไรนะครับโอเคงั้นรอแป๊บนะครับเลยมาตอนนี้ผมน่าจะหาย bug หรือยังเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ
หายแล้ว
โอเคหาย bug แล้วว่าอยู่ดีๆก็หาย bug นะครับเป็นปีเลย
โอ้ drop แล้ว drop แล้ว
เอ๊ะ ระดับแล้วเหรอโอเค บอกแล้วว่า เอ๊ะยังไม่ได้เก็บเหรอเฮ้ย จะ bug อีกแล้วเหรอ ไม่ bug ว่ะเฮ้ย
เหลือใบมีดกี่อันน่ะ
ไม่มีเหลือเยอะมากแล้วเนี่ย
อืม เหลือน้อยมาก
เฮ้ยโอ้โห โอ้บิ๊กบุ้มเลยนะครับตัวบิ๊กบุ้มเหรอฮะไม่มีทางโอ้เรียบร้อยหนึ่งตัวตัดไปโอ้ professional เลยซึ่งผมก็ได้2ชิ้นมานะครับแต่ใครไม่รู้นะครับไปโดมาเมื่อกี้นะครับ
อืม
ไปฟิลมืดแล้วนอนก่อนนอนก่อนไม่ไหวอ่ะนะครับเขาบอกให้ไปล่าตอนไททันตอนคืนหน่อยพี่นะครับไม่เอานะครับเรามันไม่มันไงนะครับไม่ล่าตอนกลางวันด้วยนั่นแหละสามชิ้นละ
ได้สามแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนนะที่ผมแทบไม่ได้ล่าสักตัวเลยนะครับคิวไว้ได้ตัวหนึ่งนะครับไททัน14 เมตรนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับขอสักคลิปนี้นะขอสักเท่าไหร่ดี 4,000 ไลค์แล้วกันนะครับก็ฝากน้องๆทุกคน
ทำไมน้อยลงเรื่อย
นะไม่เป็นไรหรอก เราขอคลิปหน้าก็ 3,000 นะครับแล้วก็คลิปต่อไปโดดไปสัก10,000นะฮะคลิปนี้ขอสัก 4,000 ไลค์นะครับผมว่า ก็นิดนึงแหละทุกคนต้องช่วยกันแล้วใช่ไหมล่ะนะครับโอเคฟิลเมื่อไหร่นายจะมาเถอะมาเรานอนก่อนแล้วด้วยนะครับขอสัก 4,000ไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ๆมาแล้วมาแล้ว
subscribe ด้วยสำหรับคนที่มาดูใหม่อย่าลืม sub นะจ๊ะเมื่อไหร่จะนอนเดี๋ยวคุกเอ้ยระวัง bug นะถ้า bug นี่จบนะเว้ย <laughs> ไม่จบไม่จบเดี๋ยว bug นี่ซวยแล้วไม่ต้องมาร้องเลยครับเนี่ย ครับเมื่อไหร่จะนอนสักปะ
นอนแล้วนะ
มานะครับ
แบ่งขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
อะไร มีอะไรไม่แบ่งไม่แบ่งเอาไปโยนทิ้งโยนทิ้งก็วิ่งหนีนะบอกเลยนะครับไอ้ข้างบนมันจะเกิดขึ้นปะวะ
<laughs>
มันจะเกิดอีกวะ
ไม่น่าแล้ว
ไม่อยาก มันเอาแบบธรรมดาดีกว่าไม่แน่คือตอนเช้าไททันอาจจะไปที่อื่นแล้วนะครับก็ต้องไปดูอีกทีนะฮะแต่ผมว่ายังไม่ไปเว้ยเพราะวันเนี้ยพอมัน summon ทีนึงมันน่าจะไม่ตายนะครับนี่ไง14
อืม
เมตรครับผมนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน14 เมตร14
พูดลำบาก
เมตรโอ้โห2ตัวเลยนะครับเอ๊ะใช่14 เมตรว่าไอหัวเหลืองอะโอ้มีวิปริตกับ
ชึบ 15 15
15เหรอโอเคขออภัยนะครับ14อู้ตุ๊ดช่างมันเถอะผมจะเรียกว่าไอโยงแล้วกันนะครับไอโยงเอาไอพี่โยงครับ สวัสดีครับพี่โยงนะครับว๊อกโป๊ะโป๊ะไม่แตกโป๊ะไม่แตกเดี๋ยวขอดู
โอ้ยโอ้ยโดนมันวิ่งไล่
เรียบร้อยเรียบร้อย มา ไม่ drop เนื้อไททันอีกแล้วโอ้เป็นไปได้ไททัน15 เมตรนะครับเหรอลูกพี่สวัสดีครับเหรอลูกพี่ เหรอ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  โอ้เหรอฮะปุ๊บปุ๊บโป๊ะโป๊ะข้างหลัง
จริง
วิ่งปึ๊บวิ่งปึ๊บไม่แตกหรอไม่แตกครับผม
โอ้โหโอ้โหหกชิ้นแล้ว
เดี๋ยว6 ชิ้นเหรอ6 ชิ้นเหรอเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะหาจังหวะนะครับผมนะครับโป๊ะไม่โดนอุ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
โอเคตายมันไม่ drop เลยอ่ะเป็นไปได้โอ้ยฟิลมีดไม่มีเดี๋ยวนะ
ไม่เคยดับ
โอ้ครับผมนะครับใช้มีดมหาศาลมากนะครับ ผมกันล่าไททันแต่ละทีเนี่ยอ้าว โอเคได้แค่2 ชิ้นเนี่ยนะ ฆ่าแม่งหลายตัวไม่ drop เลยเหรอ
สองชิ้นโดมาด้วยนะ
ยาสองชิ้นโดมาด้วยนะไม่เอาไงล่ะเจเอาอีเจอีเจนี่อย่างเดียวนะ เอาเอ้ยคุกข้างเดียวอ่ะลองดิ
จริง โอ้โห
แตกมีดพังมีดพังโอ้ยหุ่นเลือดสูงแล้วหัวหมุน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 แล้วหมุนหมุนโอเคได้อีก2ชิ้นจัดไปนะครับ เดี๋ยวดิ
มีดไม่พอจริงๆนะ
กลับมาโอเคกลับมาลูกแล้วตอนนี้มีมีดเท่าไหร่โอ้ผมเหลืออีก2เล่มอ่ะ เอาตัวเล็กดีกว่าผมว่าน่าจะโอเคกว่าเว้ยมาเลยไททันตัวจิ๋หลิวฮัลโหลสวัสดีเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้ชายเหรอ
เอ้ยเอ้ย
บุกแล้วป๊ะ ซี่ เอาเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาลุกกลับมาเลย5ชิ้นแล้ว5ชิ้นแล้ว เดี๋ยวกินไก่ไหมปิว กินไก่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่กินนะ นะครับ นี่มันไก่มันอยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยววะ
โอ้โดนไล่สามตัวเนี่ย
เหรอเราไอ้พี่ชายป๊ะแตกโอเคนะครับมี6ชิ้นแล้วนะครับฟิวหมดแล้วเหรอ เฮ้ย
ยัง
กลับมาฮุกกลับมาเรียบร้อยนะครับ มันเป็นฝูงเลยเนี่ยมันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะ โอ้แล้วฟิวแม่งเอามีดไปหมดด้วยอ่ะทำไงนี่เนี่ยไม่มีมีดอ่ะ
เอามีดหมดแล้วเนี่ย
ดิเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับคุณฟิวเนี่ยครับผมนะครับผมฮุกข้างเดียวผมก็ไปได้แล้ว มันเป็นอะไรที่เจ๋งแมวมากนะครับ มีตะขออยู่ข้างเดียวแล้วก็ยังบินได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบ easy มากนะแต่ตอนนี้เลยคือเราจะเอาเนื้อไททันฟิวได้เท่าไหร่วะได้กี่
12
12
<laughs>
เอาเนื้อมาด้วยเอาเนื้อมาเดี๋ยวไปแลกได้นะครับตอนนี้ต้องแลกเป็นใบมีดนะเพราะว่าแก๊สนี่มันเหลือเฟือมากนะครับ
นี่ปรับใหม่แล้ว
โอ้โห4ชิ้นเจ๋งมากนะครับต้อง32แล้วนะฮะนี่สอนนี้เป็นแล้วเป็นใบมีดมานะครับ
อุ้ย
โอเคเอาคอยมาแลกเป็นใบมีดครับทั้งหมดเลยนะฮะโอเคเนื้อโอ้ยเนื้อนี่สี่ว่ะสี่มันแลกได้เท่าไหร่วะ16คอยอ่ะ โอเคแลกไว้ก่อนนะคุยจะเอาไหมคอยอยู่นะเนี่ยถ้าเอาก็เอาไปนะ
16 เหลือกี่อัน
เหลือ16อ่ะ
อืม
คือตอนนี้นะครับ
เก็บไว้แลกแก๊ส
ไม่แกเหรอเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ข้างล่างโอเคเดี๋ยวไปล่ากันต่อนะครับ
แก๊สแลกทีเดียวพอละ
คือมันต้องดำรงชีวิตด้วยนะส่วนบ้านเราก็ยังไม่สร้างเหมือนเดิมนะครับส่วนใคร part หน้าอยากพี่ทายทำอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยว
บ้านไม่สร้าง
part หน้าเราจะลองเสนอดูนะครับ
ชึบ X
อยากไปล่าฟิล part หน้าอยากไปล่าฟิลอยากไปล่าพวกไททันอะไททันตัวใหญ่ๆบิ๊กบึ้มอะเอาตัวพวกนี้มันอ่อนเกินไปอะอย่าเอาตัวโหดไปแน่
ปึ๊บปิด ล่าอะไรอะ อือหือ
แล้วใครไปชิบๆอะเอ้ย2ตัวครับผมนะครับเดี๋ยวจะฆ่าแม่งให้หมดเลยเว้ย15หมู่15 เมตรเนี่ยวิปริตอะไรก็มาใช่วิปริตป่ะช่างมันเถอะนะครับจะฆ่ามันให้หมดนะครับเราจะมาเรียกชื่อถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับเข้าใจปะ
อ่า 15เมตรอยากลองค่าบ้าง
เดี๋ยวเฮ้ยพี่อุ้ยฮุกโอ้ยฮุกเมื่อกี้ฮุกพลาดนะครับเมื่อกี้คือแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ผมเข้าใจแล้วเว้ยรู้ไหมเพราะผมเป็นอะไรถึงเราบั๊กเว้ยเมื่อกี้ฮุกไปกลางอากาศนะครับฮุกกัปตันบั๊กไปแนะนำว่านี่ฮุกกลับมาแล้วฮุกกลับมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้อ่ะเฮ้ยปามีดจั่วจั่วแจ๋จั่วแจ๋โอ้โหไปเก็บก่อนเฮ้ยถ้าไอ้มีดเสี
ทำไม อ๋อ สู้ไม่ได้ตัวใหญ่
ยมีดที่เหลือเสียมีดที่เหลือทำไงดี มันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เอาไปแลกได้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอามาว่ะมาว่ะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้เรียบร้อยได้หนึ่งชิ้นป่ะสองชิ้นอุ้ยเพิ่ง
จำได้นะว่าได้เท่าไหร่แล้ว
ครับได้หนึ่งชิ้นได้หนึ่งชิ้นตอนนี้ โอเคกลับมานะจ๊ะเจ้าเจ้าป๊อเรียบร้อยหนึ่งตัวตายตายไม่อยากเล่นตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เป็นบั๊ก
ตัวใหญ่ยาก
แล้ว คือฆ่ายากด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาเล่นตัวเล็กๆดีกว่าฮะโอเคโอเคใช่เอ๋ยบ้าป๊อป๊อป๊อแตกโอเคได้สองชิ้นตอนเนี้ย
แถวนี้ไม่เกิด
อยู่บ้านก็มีคอยอยู่นะครับคือเราฆ่าได้ประมาณ2-3 ตัวแล้วก็ได้ใบมีดชุดใหม่เว้ยจะฆ่าพี่บิ๊กดีไหมเอาคือจะฆ่าไหมตัวใหญ่เอามา เดี๋ยวจัดให้จัดให้
ฆ่าได้อะตัวเล็กเหมือนจะหมดแล้ว
เฮ้ยติดอีกแล้วโอ้ยเกือบบักอ่ะ ติดแล้วติดแล้วเอาเข้าดิเข้าดิเอาวนนะเว้ยวนนะเว้ยเอาดิปึ๊บ ขอแล้วขอแล้ว เปาะไม่โอ้โหไม่เอาอ่ะต้องไอ้นี่ดีๆต้องกะจังหวะดีๆเว้ย
อืมต้องฟันขา
โป๊ะอุ้ย ฟันขา
ใช่
ไม่โดนคออ่ะครับฆ่ายากมากนะครับผม
มันจุด จุดจุดมันอยู่ที่ขาบน
เดี๋ยวดิ
แต่ตัวมันสูงมันไปล็อกตรงคอมันเลยฟันยาก
โอ้โห เดี๋ยวขอหายใจก่อนนะครับโอเคโอเคโอเค ครับเฮ้ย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 ไม่ตาย เอาดิเอาดิ เอาเข้ามานะไอ้ชายเอ้ยนี่ไงลองวนมันไม่ได้เอาอ่ะเพียวไงเนาะแต่ขอฮุกก่อนฮุกก่อน นี่ครับ professional นะต้องฮุกก่อนนะครับแล้วฮุกไปฆ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ
โหปักสองตัว
โป๊ะโอ้โหนี่แตกแล้วว่ะ เดี๋ยวนะฆ่ายากมากว่ะ เดี๋ยวลองจิ้มที่ขาตายละ
ชึบ
เฮ้ย
เออไม่โดนไม่โดน
ตีเราเลื่อนเราเลยอ่ะเฮ้ยโอ้อย่าเพิ่งมาล่าดิ เดี๋ยวน้องแกครับสวัสดีครับ ฟิวมีที่อื่นไหมไม่เอาสองตัวนี้อุ้ยสองตัวตัวโอ้โหตัวนู้นเป็นฝูงเลยฟิว
<laughs>
มึงมายุ่ง ใครมันถูกว่ะไอ้
เฮ้ยสามตัวสามตัว
ท่านล่วงตายนะล่วงตายนะ ไปเร็วไปเร็ว ใครมันแย่งเราต่อหน้าต่อตาพี่จะทำอะไรเนี่ยฮะมาเรามาช่วยแล้วฟิวฮะมาช่วยแล้วพูดพูดพูด
โอ้ยโอ้ย
พูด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 เดี๋ยวครับเราเจอข้างหลังนะครับจุดตายมันนะครับผมนะครับ นะครับเราก็จะทำการทุบไปเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะพี่เจทำอะไร เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนโอเคโอเค โอเคมาเอาแล้วป๊อไปหนึ่งตัวโอเคตัวหลบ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 ก่อนโอเคครับผมได้3 ชิ้นแล้วนะฮะอีกตัวนึงเราฮุกกลับมานะครับจัดไปอีกตัวหนึ่งอ้าวเอาเนื้อคืนมาเดี๋ยวนี้
ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
เอาเนื้อมา เอาเนื้อมาเดี๋ยวนี้ ไม่เอาใช่ไหมมันไหนต้องตายแล้วเลย
อันนี้นี่
เฮ้ยลองมาแข่งกันนะ เอาปะมาฆ่านะมันลองกันแล้วอุ้ยตัวนึงตัวใหญ่ไม่ยุ่งข้าจะไม่ยุ่งเจ้าตัวใหญ่นะบอกเลยว้าวกลับมาก่อนนะครับทำไมผมเหลือครับเอ้ยฆ่าได้นี่หว่าใช่ปะ โอ้โหเหลือตัวใหญ่เยอะเลยนะครับ
ถ้าได้แต่ยาก
ไม่ได้เนื้อด้วยโอเคจัดไว้
อ้าว อะไรหนึ่งอันหนึ่งอันเมื่อกี้เห็นมัน drop สอง
มาลองประลองกันไหม ลองประลอง ลองประลองกันนะลองประลองกันนะเอาไหม เอาเปล่า ลองฮุกต่อยกันเนี่ย
อ่าอ่า
มาดิมาดิมาดิพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเอานะหนึ่ง
นับนับ
สองเอาอย่างมา หนึ่งสองสามเอาเลยเฮ้ยป๊อโอ้ยไม่ตายอ่ะ ป๊อโอ้ยไม่ตายครับป๊อโอ้ไททันไม่ฆ่านะ
เปลืองมีดมากเลย
เออมึงมีดว่ะพอโอ้โห ดูดิมีปลา จิตใจเขาต้องด้วยอะไรอ่ะมีปลาหมกปลามี่ใส่มาหรือลาบตัวใหญ่ต่อนะครับมีน้องบัวด้วยนะครับเฮ้ยถ้าเรา ลองว่าฟิล
นะ
สนป่ะแบบว่าไอเนี่ยเว้ยเอาเบบี้เหลือสองสุดท้ายแล้วหมดแล้วว่ะเฮ้ย
จะหมดแล้ว
คือถ้าเราใช้ดาบเพชรเว้ยมันจะโอเคกว่าไหมที่ตรงนั้นมี4 เมตรหรือว่าผลิตอยู่ด้วย ถ้าเราใช้ดาบเพชรเนี่ยแล้วเรามาตีอ่ะมันจะโอเควะโอ้ตัวใหญ่เนี่ย มันจะได้ไม่เปลืองใบมีดโอ้ยบ้างอีกแล้วนะครับไม่เป็นไร ต้องฮุกที่ขาจริงเว้ยนี่ไงนี่โอเคมาเจอกับพี่บิ๊ก
ไม่ดรอป
ฟิวช่วยด้วยไม่แตกว่ะไม่ตายไม่ตาย เอ้ยเอ้ยหมุนหมุนติ้วติ้วโอเคตรงคอเดี๋ยวผมเล็งตรงคอนะครับ โอ๊ยเรียบร้อยเจ๋งมากได้เนื้อด้วยเนื้อคืนมาอย่า
หนึ่งอัน
เมื่อกี้ให้ชิ้นหนึ่งเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
เอาให้แล้ว
เอาคืนมาเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ขออีกชิ้นหนึ่งได้ปะล่ะโอ้ยิ่งงกอ่ะ
มีหกอันเอง
แล้วเราไปแล้วเราเลิกกันเราจบแล้ว
มีกี่อันนะ
นะเรามีอยู่5 ชิ้นเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการบินข้ามมา แล้วโอ้ยท่านตัวใหญ่เคนี่มัน60 เมตรหรือ50 เมตรเนี่ยมันบิ๊กชิบหายเลย
น่าจะหกเฮ้ยในเมืองเกิดในเมืองเกิด
จริงเหรอไหนดูดิ
อยู่ในบ้านเลย
โอ้งั้นอยู่ที่บ้านก็สบายอยู่วะฮะ
แต่วิปริตนะ
เฮ้ย โอเคโอเคเริ่มใช้เป็นนะครับเริ่มใช้เป็นนะครับไหนวิปริตวะ
อยู่ในบ้านแถวฝั่งนู้น
ขอแลกใบมีดก่อนขอแลกใบมีดก่อนเดี๋ยวไม่
ไม่พอ
มีอ่ะ ก็เอาเอ้ยพอ
พออยู่พออยู่
เออนี่ครับเฮ้ยทำไม
ต้องการอีกสองอัน
มีชิ้นหนึ่งเอาไปดิเอาไปเรามีใบมีดนะครับตอนนี้ผมมีใบมีดอยู่32แล้วฮะไม่แบ่งด้วยเมีย
อีกอันหนึ่ง
ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ย เนื้ออีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวไปฆ่าให้เวลาแล้วค่อยกลับมาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ
เทรดของเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าไหนวิวเห็นได้ยังไงวะ ตาดี
แบบมันโหลดไม่เต็มที่
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะอ๋อแบบมันไม่โหลดโอ้โหโชคดีไปนะครับผมเฮ้ยไหนไหนฮัลโหล
เอ๊ะ
นี่ไงนี่ไงนี่
เสียง
มันติดอยู่มันติดอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโหดสัตว์ว่ะเกิดในบ้านเลย
หลังเดิมนี่นะ
นะครับฟิวกินไก่อีกรอบไหมไม่ชอบนะครับอุ้ยไอ้ฟิวอ๋อลืมไปนะครับว่าเราต้องกลายร่างเป็นคนเดิมติดหัวติดอะไรวะ
อ่า
ฟิวกินไก่ข้างบนน่ะไก่ข้างบนอร่อยมากเอาดิ
อืมอะไร
<laughs> เดี๋ยวนะครับ
มีที่ขุดไหม
มีที่ขุดไหมไม่มีอ่ะอุ้ย ตะกี้ตกใจ หัว creeper ว่าไง โอเคนี่มีสมุดด้วยนะครับตัวนี้ก็มีโต๊ะ enchant นะฮะ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละที่เห็น
โอ้โห
หลังนี้หรือเปล่า
แต่ อยู่ข้างบนไงก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เป็นยืนสองตัวอยู่ข้างล่าง
สองตัว สองตัวอยู่ข้างล่างมันมีชั้นใต้ดินปะวะไม่น่าจะมีมั้ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีปะวะ
เอ็นนี่ไม่ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยเนี่ยฟินนี่เจอแล้ว
นี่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 เจอแล้วนี่นี่
เดี๋ยวอ้อมไป
เข้าทางไหนอะเข้าทางไหน
รอให้มันตายก่อนดีไหม ไม่เจอว่ะทุบเลยทุบดิทุบ
มันไม่ตาย
นะครับไม่ตายฮะเราจัดการให้โอเค อุ้ย เฮ้ย
ไม่ตายด้วย
ไม่ตายว่ะเอามาป่าเหรอนายทุบข้างบนก่อนทุบบล็อกดิทุบบล็อกดิแล้วทุบไม้ก่อนฮะเมื่อกี้หัวรู้สึกหัวพี่เขาจะติดนะผมนะครับ เอามาเลี้ยงดีไหม หัวติด
<laughs>
หัวติดอ่ะ เอ้ยดูหน้านี่หล่อเหลาเอาหล่อเหลาเอาการอะไรนะครับ อ๋อลูกพี่หล่อหั
มันก็ยังติดอยู่
วติดละโอเครู้สึกแขนจะติดอยู่นะครับเลือดมันเท่าไหร่วะเอามาตายจริงๆก็ชีวิตนี้
น่าจะเยอะ โอเค
เฮ้ยอะไรข้าเลยตัดเลยอะไรดีมากดีมาก เป็นไงแล้วเฮ้ย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
เกือบแล้วคือโอเคเดี๋ยวหาที่นอนก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับ
สองอัน
เหรอมีที่นอนไหมเอ่ยนอนที่เดิมอ่ะ
อยาก อยากให้ในกล่องมันมีของ
อยากสร้างบ้านไปอ่ะอยากสร้างบ้านข้างนอกอะไรนี่ไง รถรางมีอะไรไหมมีไว้
ไม่มี
อยากสร้างบ้านข้างนอกอยู่ข้างในแม่งแหลกมากเวอร์ใหญ่ชิบหายนะครับโอเคน้องไก่พี่ขอแล้วกันนะเนื้อน้อง
วันนี้มีเตียงไหม ไม่มีเตียง
หวัสดีเนื้อน้องพี่ขอโอเคได้เนื้อมาครับ ฮัลโหล
อ้าวกลายเป็นไก่
กู ไอ้ไก่โหดด้วย
โอ้ยไก่จิก
ไก่ขาโหดด้วยอะไรไก่โหดด้วยมึงไงล่ะไก่โหดอ่ะเป้าอะไรไก่โหดแล้วครับไปมันคือไก่โหดอ่ะ
แลกเดี๋ยวแลกกัน
คือบอกว่าไก่ไม่โหดนะครับตัวไก่ก็โหดเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ พิสูจน์ได้เลยว่าตัวไก่ก็โหดเหมือนกันนะครับผมนะครับ <laughs> นี่คือรีบแล่เลยแล่เขาจะปอโจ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 อะไรล่ะไก่โหดปะล่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอเคเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่
subscribe นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าอยากจะทำอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ขอสัก 4,000 ละกันวันนี้นะครับผมรู้ว่าต้องมีคนดูอยู่แล้วเนาะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวอย่ามาไก่กัดด้วยไก่จิกด้วยไก่กัดไม่ได้ไก่เสกฟันนี่กัดได้เลยนะครับโอเควันนี้จะลาไปก่อนคุณฟิวบ๊ายบายเขาหน่อยนะครับ
ไก่กัด ไก่กัดเลย โอ้ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
เฮ้